เพื่อคอลลาเจนผิวที่ดีนะคะ ไว้ใจ Harnity ปิโกคอลลาเจนนะคะของ TSW รวยงงในดงเงินค่ะ วันนี้นะคะจะดีกว่าไหมคะที่เรานะคะอยากสวยใสภายในสู่ภายนอกนะคะ วันนี้เป็นไปไม่ได้เลยค่ะ สวยภายนอกออร่าแบบนี้จะปราศจากการดูแลภายในค่ะทุกคนค่ะครูปานะคะไว้ใจในการดื่มคอลลาเจนนะคะ Harnity ค่ะ ซึ่งมีนะคะปิโกะนะคะคอลลาเจนจากปลาถึง ห้าพัน มิลลิกรัม และส่วนผสมจากผลไม้ที่ดีที่สุดค่ะ ที่เลือกคัดสรรมาในกล่องนี้นะคะ ให้กับเรานะคะได้กินนะคะ ที่สำคัญนะคะ ถ้าใครอยากได้นะผมได้บำรุงเล็บบำรุงสายตาบำรุงผิวพรรณบำรุงข้อกระดูกหรือคอลลาเจนในตัวเรานะคะครูแนะนำเลยเป็นปิโกคอลลาเจน Harnity ค่ะ บอกเลยว่าดีเลิศมากๆเลยนะคะปิโกคอลลาเจนของเรานะคะ มีส่วนผสมเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ทุกคนค่ะดูได้เลยค่ะ ที่สำคัญค่ะ สวยภายในสู่ภายนอกค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ากินคอลลาเจนของเรานะคะ มันจะเป็นอย่างไรนะคะ กินทุกวันจริงค่ะทุกคนค่ะปิโกคอลลาเจนของเราหนึ่งกล่องมีเจ็ดซองนะคะ ซองเราจะเป็นแบบนี้นะคะ เพื่อสูญญากาศที่ดีอาหารเสริมที่ดีนะ ไม่ละลายนะคะ นะคะปิโกคอลลาเจนของเราตัวนี้นะคะ เป็นแบบนี้เลยเราจะเทให้ดูนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วแต่คนนะคะชอบน้ำเยอะน้ำน้อยเลยปิโกคอลลาเจนของเราจะเป็นผงนี่แบบนี้เลย ไม่มีกลิ่นเหม็น ไม่มีกลิ่นคาวนะคะ ไม่ผสมแป้ง ไม่ผสมน้ำตาลและที่สำคัญไม่ทำให้เราอ้วนด้วยนะคะทานอาหารเสริมของเราไม่อ้วนค่ะ ที่สำคัญนะคะ การทำให้เราดื่มคอลลาเจนในทุกๆวันทำให้ร่างกายของเราดูดซึมได้ดี ยิ่งนะคะในยุคนี้นะคะ เป็นยุคโควิดนะคะ มีเชื้อโรคเชื้อโรคเยอะแยะมากมายนะคะ เราต้องลองเราต้องยิ่งป้องกันตัวเองนะคะ ให้ดูดซึมดีร่างกายของเรานะคะ แข็งแรงการดูดซึมดี ระบบของเราก็จะดีนะคะ ป้องกันไว้ก่อนนะคะ เห็นไหมคะว่าละลายทันทีเลยนะคะ นี่แหละค่ะปิโกคอลลาเจน Harnity ของเรานะคะ ลองกินดูนะคะหนึ่งกล่องเพียงหกร้อยเก้าสิบบาทมีเจ็ดซองค่ะ ลองกินหนึ่งอาทิตย์ดูนะคะ คุณจะรู้เลยว่าคอลลาเจนในตัวคุณเปลี่ยนไป ผิวพรรณคุณจะดีขึ้นนะคะ คุณจะรู้เลยว่าหน้าคุณรู้สึกสดชื่น มีน้ำมีนวลระบบขับถ่ายก็ดีผิวข้อกระดูกดีหมดสายตาคุณก็ดีค่ะ เล็บผมแข็งแรงมากเลยนะคะ อันนี้คือสำคัญมากเลยนะคะ กับคอลลาเจนปิโก Harnity ค่ะที่อร่อยนะคะ สนใจสอบถามกับตัวแทนจัดจำหน่ายได้ทั่วโลกเลยนะคะ กับระบบ TSW รวยงงในดงเงินกับครูสิตาค่ะ อร่อยมากเลย สอบถามสั่งซื้อได้เลยนะคะ กล่องแบบนี้สีม่วงๆค่ะ ชื่นใจค่ะ